ระหว่างเที่ยวตาคอยน้องพี่นั่งตะโกนนึกถึงน้องหลังคอยไม่มีน้องนั่งเลกันลองตะโกนยังประชาตอนนั้นไม่มีน้องเลยพาโชงามแล้วมานั่งใต้โพน้องพานใจเจอพอ แล้วพี่ก็ห้องไว้ไม่ให้ต้องใช้
อยากสนุกกันตรงนี้ครับพ่อจ๋าแม่จ๋า แหมมีแต่คนหน้าตาดีๆนะคืนนี้เนาะ
รักไม่เคยว่าแววน้องลืมซะแล้วเคยหอมประทามเอาไปละโตมาพำพำจุงไฟมาลำละหาไม่3 วันไม่รู้น้องไปไหนตัวที่ไม่ใหม่ละน้องยังไม่มาไฟเดินเล่นเล่มยา และพี่นั่งน้ำตาไหลตาตนโด และบนแกว่าปีนี้มาอยู่คนเดียวล้านบ้านไม่นอนตอนโดที่ลืมน้องมันยังคอยน้องแล้วมานั่งใต้โคนถ้าหากไม่ตาวันพี่จะเอาความละคนโดนโดนไกลเสียที่เคยพบ และวันนี้ไม่โดนอย่าลืมเลยมา ไอ้โยกว่าชา เราเอ่ยเคยความแววน้องลืมซะแล้วเคยหอมประทานเอาไปตะกต้องมาพำพำจุงไว้มาลำละหาไม่ทำวันไม่รู้น้องไปไหนตัวที่ไปใหม่ละน้องยังไม่มาไปเลยแล่เต็มยา และพี่นั่งน้ำตาไหลตาทนดู ระบบแกว่าพี่นี้มาอยู่คนเดียวล้านบ้านไม่นอนต้องดูที่ลืมน้องมันยังคอยน้องแล้วมานั่งใต้โคนถ้าหากไม่ตาวันพี่จะเอาความละคนโดนโดนไกลเสียที่เคยพบ และวันนี้ไม่โดนอย่าลืมเลยมา เอาสนุกสนานกันต่อกับน้องๆสาวบ้านแล้วกันนะครับผม
ใจพี่ศรัทธาด้วยแล้วกันนะครับผมครบช้อนครบช้อน
ที่เขาว่าเธอเย้ายวนชวนฝันเห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไปอีกแค่อึดใจแล้วก็คงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นาน
หลบกันหน่อย
ลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลาขอบคุณค่ะที่ใส่เสื้อผ้าแล้วเราต้องลาจากไป ถ้าจะพบซ้อนอ่อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้ระพอฉันจะเตรียมตัวยอมน้ำตาคลอเลยใจให้เขาไปทำให้เธอหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันและไม่ต้องบอกกันนะวันนี้จะอยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร จะบอกหัวใจและก็พร้อมรับฟังถ้าจะพบซ้อน
ขอบคุณพี่ศรัทธาด้วยแล้วกันนะฮะ
ที่เขาพบเธอเย้ายวนชวนฝันเห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไปอีกแค่อึดใจแล้วเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นานลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราต้องลาจากไป ถ้าจะพบซ้อนอ่อนวอนจะได้ไหมยังไม่ต้องมีใครมารู้นะพอแต่ฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตาคลอเลยใจให้เขาไปทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันแล้วไม่ต้องบอกกันนะวันนี้จะอยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร จะแค่เข้าใจแล้วก็พร้อมรับฟังถ้าจะพบตอนอ่อนวอนจะได้ไหมยังไม่ต้องมีใครมารู้ระพอฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตาคลอเลยใจให้เขาไปทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันแล้วไม่ต้องบอกกันนะวันนี้จะอยู่ไหนอาจจะไม่ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร จะแค่เข้าใจแล้วก็พร้อมรับฟังถ้าจะพบตอน
ยกย้ายต่อเนื่องช่วงนี้แล้วกันนะครับผมเมรอนเมลอนจ้า โซดาตาดีไม่เจ้าชู้ส่งเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โห โสดทุกคนเลยไหมฮะ
เมื่อจากคนนี้ไม่ใช่แค่หอยใหญ่
อ่ะหอยยัง
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจเพียงดวงเดียว โอ้แต่ที่ไหนไม่มีทางจนสักวันเดียวเอาและคืนนี้ไม่ใช่ต้องยังไม่ได้ ชอบไปแล้วแล้วก็ตาแรงแดงแดงเธอบอกเลยยังไม่แม่ละเด็กต้องทำยังไง คนสาวก็มาคนสวยก็มาเร็วไวๆเห็นนี่มาเป็นละบันไงอีเมมันเต็มอยู่แล้ว เมลอนเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิ
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่คนกี่แก้วก็ไม่รู้โอ้ยอยากมาแย่งมาทำไม เมาแล้วก็รักเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมลจะยุ่งหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว โอ้ยร้อนแล้วก็คันหูอะไรอยู่กิ๊กอยู่ในรูอย่าเอาหน้าเที่ยวราหูโอ้เจ็บต้องเจ็บเสียดีไหมเมื่อวันเธอร้องงอแงโอ้มันจะอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้วันนี้จะเอาผัวไปแล้ว เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
ได้ข่าวว่าคุณชอบมาแล้วผมชักมาแล้วคุณชอบมาแล้วแล้วก็ไปหนองตองที่ชอยพนักเทนิสแล้วผมก็ซอยยะเจอกับเมลอนแล้วผมจะกดไม่คุณกดไลค์ยะเราจากกันทุ่งดูสักทีชาสักทีไม่ไหวโอ้จริงแล้วเสียจนน้องผมน้องมันพันมันจะรับไปรอดเลยรถเดียวเดี๋ยวนี้กับโอ้อยากจับเมลอนมาซอยซอยแล้วก็หักแล้วหักแล้วซอยยะเซเลกาบอกเซเลกาบอกพี่จริงเนี่ยเราเป็นจริงนี่อย่าซอยเมลอนมาซอย
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย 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 เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ ทุกๆทีมงานเลยนะครับแล้วก็
ครับผม
มาลัยน้ำใจนะครับที่มอบให้กับน้องๆทุกทีม
ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ศรัทธาด้วยนะฮะที่มอบรางวัลเมื่อสักครู่นะครับผมให้ผมนะฮะแล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วยนะต้องกราบขอบพระคุณนะครับมีโอกาสจะบวชให้นะฮะแต่ถ้ามีโอกาสนะฮะ
แต่ ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับผม
<laughs> ขอบพระคุณด้วยนะฮะ
แอบกระซิบมาเมื่อกี้
ว่าไงฮะ
ทอน999
แม่ โอ้โห
นะครับ
บอสใจดีไม่เคยต้องทอนอยู่แล้วนะครับผมพูดดีเดี๋ยวมีเพิ่มด้วยใช่ไหมฮะป๋า
ครับผม ขอนามดังๆอีกสักรอบได้ไหม
พี่ศรัทธา
เสียศรัทธานะครับ
นะครับผมพี่ศรัทธาอันนี้มีพูดในนามไหมฮะพี่ศรัทธาเนี่ย
ไม่ทราบว่าไปนั่งอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้น ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่
เอาชื่อจริงไหมฮะ
ฮะมีชื่อจริงอีก
มีชื่อจริงอันนี้ก็เรียกว่าชื่อเรียกเล่นๆนะฮะ
เล่นๆมีเล่นๆด้วย
มีเล่นๆเล่นจริงด้วย
โอ้โห นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็ FC ทุกๆทีมด้วยนะครับ อันนั้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพกันสักนิดหนึ่งไม่เอาสิเหลาไม่เอาสิไม่เอาสิโอ้โห ยัง นางหลำบนละยังโอ้ยังไปตรงโน้น นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับเข้าสู่บรรยากาศของรำวงย้อนยุคนะครับในช่วงบัตรธรรมดานะครับขอบคุณทีมของเดชาชดกรุ๊ป1975ขอบคุณเจ๊น้อยร้อยล้านนะครับนะพูดจนกว่าจะได้อีกสักใบสองใบแหละ อุ้ย I love you ด้วยโอ้โห นะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกทีมงานนะครับขอบคุณทีมงานของพี่เก่งพี่ปาล์มนะครับขอบคุณทีมงานของ อุ้ย นี่สุดยอดสุดยอดบัตรยังอยู่ไหมบัตรหายแล้วหรือเปล่าอ๋อยังอยู่ล็อกไว้อย่างดีเลย นะครับ ขอบคุณนะครับแล้วก็นะครับไปพบกัน บรรยากาศสนุกๆแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับอีก2งานด้วยกันนะครับ16ถึง23นะครับที่ต่างกงฟู้ดแฟร์นะครับไปประดับในงานมงคลตรงนี้นะครับทุกๆร้านค้านะครับติดต่อได้ที่เฮียอรุณอินทจรนะครับเบอร์โทร 0819417517 นะครับแล้วก็วัดวังบัวนะครับ 1-7 กันยายน 2568 นะครับติดต่อที่คุณออนและคุณทรนะครับขอบคุณพี่ๆคณะกรรมการทุกท่านนะครับพี่ๆที่ขายบัตรนะครับแล้วก็พี่ๆที่ขายเก้าอี้ด้วยนะครับของทางวัดคำแก้วนะครับไม่เป็นการเสียเวลาพักแล้วนะครับรอบนี้บัตรธรรมดาใบละ20 บาทมีบัตรขึ้นได้เลยในจังหวะตะลุงนะครับ ใครก็ได้เช็คบัตรบูธโฆษณาให้หน่อยว่ามีบัตรหรือเปล่าอ๋อมี
น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่จะไปทางไหนก็แล้วแต่น้องก็เอาแม่ไปด้วยเสมอ พี่อยากพูดจากับขวัญตายามเมื่อได้เจอ
พี่อยากพูดจากับขวัญตายามเมื่อได้เจอ
แต่แล้วต้องหยุดเจอเพราะแม่เธอคอยกีดกัน แม่น้องท่านคงไม่ต้องการพี่ไปเป็นลูกชายชั้นดีเพราะพี่มีเพียงแต่เสียงหวานหวาน
แต่เสียงหวานหวา
ขับกล่อมบรรเลงร้องเพลงไปทางวัน
น ขับกล่อมบรรเลงร้องเพลงไปทางวัน
เปรียบเป็นเช่นขอทานคงไม่ต้องการพี่เป็นลูกเขยน้องคงเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่เพราะเธอและแม่ไม่ห่างกันเลย
ไม่ห่างกันเล
พี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเออ
ย พี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่
เอ่ย
หากแม้ทำเชยเมยเดี๋ยวไว้ลงเลยใครจะดูแล หากน้องยังสงสารตัวพี่เลิกไปไหนๆกับแม่เสียทีและพี่จะได้สุขใจจริงแท้
สุขใจจริงแท้
ไม่ต้องกังวลแม่น้องมาจ้องมาแล
ไม่ต้องกังวลแม่น้องมาจ้องมาแล้ว
ไม่ช้าจะไปขอแน่แม่พ่อและแม่แกไม่ขัดขวาง น้องคงเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่เพราะเธอและแม่ไม่ห่างกันเลย
ไม่ห่างกันเล
พี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเออ
ย พี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเอ้ย
หากแม้ทำเชยเมยได้ไว้ลงเลยใครจะเลี้ยวแล หากน้องยังสงสารตัวพี่เลิกไปไหนๆก็แม่สักทีและพี่จะได้สุขใจจริงแท้
สุขใจจริงแท้
ไม่ต้องกังวลแม่น้องมาจองมาแล้ว
ไม่ต้องกังวลแม่น้องมาจ้องมาแล้ว
ไม่ช้าจะไปขอแน่แม่พ่อและแม่แกไม่ขัดขวาง อ่ะ ตามไปด้วยในจังหวะรำวงนะมอนซ่อนผ้านะครับ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตามาข้างหลัง นั่งเผลอไม่ค่อยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตี วันตรุษสงกรานต์สนุกสนานกันน้องพี่สาวสวยโสภีหนุ่มน่ะก็รอดีเชิญทางนี้ต้องลำวงเอิญละมอนสอนผ้าถือตุ๊กตาวงรอบวง ถ้าใครนั่งงงระวังข้างหลังให้ดีเอาระวังข้างหลังให้ดี น้องถือตุ๊กตาวนเวียนมารอพอดี สวยเพราะคนนี้งามจริงคนดีใจของพี่นึกรักนางพี่มัวคิดเพลอนั่งคงเซอไม่ระวัง น้องมาข้างหลังหวนคอยอ้อยกระโจนนี้อ้อยเจ็บต้องอยากเจอนี้ พี่ ถือตุ๊กตาบางละนะระวังให้ดีเธอคอยดูสิ น้องก็ต้องถูกตีแต่คราวนี้นั่นนางเดินผ่านดวงยาวพี่แอบเอาตุ๊กตาวาง วนมาอีกครั้งนางไม่หนีพี่ตีไม่ลงรักนางตีนางไม่ลง
น้องถือตุ๊กตาวนเวียนมารอบวงนี้สวยแท้คนนี้ งามยิ่งคนดีใจของพี่นึกรักนางพี่มัวคิดเธอนั่งนวมเบอร์ไม่ระวัง น้องมาข้างหลังหัวก้นโอ๊ะโดยนี้โอ้ยเจ็บต้องละจุดนี้ พี่ถือตุ๊กตาบางแล้วนะระวังให้ดี เธอคอยดูสิ น้องต้องถูกตีแน่คราวนี้ตั้งนาง เดินผ่านนงยาวพี่แอบเอาตุ๊กตาวางวนละมาอีกครั้งนางไม่หนีละพี่ตีไม่ลงรักนางนะตีนางไม่ลงมอนตอนผ้าตุ๊กตามาข้างหลังอันนั้นเธอไม่ควรระวังตุ๊กตามาข้างหลังระวังจะถูกตี แต่ปีใหม่ละเดือนมกราพี่คอยควันตาไม่มาบ้านเรากุมภา หนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องมา บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปี คนดีจะกลับเดือนมี นา นั่งรอข่าวละคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยมาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้า เมษาหัวใจ ยังห่วงคอยจนล่วงพฤษภา จะทิ้งหนุ่มบ้านนา คอยหามิถุนาก็ผ่านเลย ไป ยามเดือนแปดละฝนปล่อยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจเราเคยลงไปทำบุญวันเข้าพรรษาน้องคง ลืมดินลืมไอดิน ติดน้ำไปลอยอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยาไม่มี อนง สิ้นเดือนเก้าละพอเดือนตุลายังพฤศจิการอมาแดงมี วันเพ็ญ ไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงพี่ยัง รักมันจนธันวาผ่านน้ำลง ร้องพี่ไปลงเจ้าคงไม่กลับคืนบ้าน นา
หมดรอบครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับขอบคุณเครื่องดื่มเย็นๆจากพี่เอกโปรโมชั่นด้วยนะครับที่มอบให้นะครับแล้วก็รางวัลน้ำใจนะครับทุกทุกทีมงานนะครับที่มอบให้กับน้องๆนางรำนะครับทุกทุกทีมเลยทั้ง6ทีมนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านพี่ๆยูทูบเบอร์ด้วยนะครับขอบคุณคณะผู้จัดทุกท่านขอบคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำแก้วนะครับท่านคณะกรรมการร้านค้าประชาชนทุกร้านนะครับมีงานดีๆแบบนี้อีกก็ไปประดับด้วยกันนะครับในงานมงคลทุกๆงานทุกๆวัดด้วยนะครับโดยทีมงานของเดชาโชคกรุ๊ป1975นะครับกับวันนี้นะครับวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment น้องๆนางรำสาวสวยทั้ง6ทีมนะครับนะขอบคุณด้วยขอบคุณทุกๆ FC เลยนะครับขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับรอบนี้นะครับขออนุญาตเป็นรอบบัตรธรรมดาอีกหนึ่งรอบนะครับนะท่านใดที่มีบัตรเหมาเตรียมตัวรอบหน้าเดี๋ยวเราเหมาให้นะครับท่านที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้แล้วนะครับขึ้นได้เลยนะครับขึ้นได้ ทุกทุกทีมเลยนะครับถ้ามีบัตรมีตั๋วแล้วใบละ20 บาทเท่านั้นนะครับบัตรเหมา100 บาทบัตร VIP 150 บาทนะครับปักหมุดกันอยู่ตรงนี้นะครับวัดถ้ำแก้วนะครับค่ำคืนสุดท้าย6คณะ6เวที กับทีมงานของวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment โดยเฮียอรุณอินทจรนะครับปิดทองหน้า